โถงกิจกรรมอเนกประสงค์ของอาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้ จะแสดงนิทรรศการพิเศษเนื่องด้วยการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เริ่มจากความรู้เกี่ยวกับการพระราชพิธีเช่นการเตรียมการพระราชพิธีมีการจารึกพระสุพรรณบัตร ดวงพระบรมราชสมภพแกะพระราชลัญจกรประจำรัชกาล การเตรียมน้ำสงพระมุรธาภิเษกน้ำอภิเษก เมื่อถึงวันพระราชพิธีมีการสงพระมุรธาภิเษกการรับน้ำอภิเษก การรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องสิริมงคลราชูปโภค การเสด็จไปประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะเสด็จออกมหาสมาคมการเฉลิมพระราชมณเฑียร และเสด็จออกสีหบัญชรให้ราษฎรเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน